โปรแกรม Illustrator เป็นโปรแกรมหนึ่งในตระกูล Adobe สำหรับงานกราฟิก ปัจจุบันนะคะเป็นเวอร์ชัน CC 2019 แล้วนะคะ เจ้าตัวโปรแกรม Illustrator ถูกออกแบบมาสำหรับงานวาดภาพ ออกแบบภาพ สามารถสร้างลายเส้นเป็นภาพเวกเตอร์ ซึ่งเราจะใช้งาน Illustrator ในการทำงานด้านต่างๆต่อไปนี้นะคะ 1. งานวาดการ์ตูน งานสร้างคาแรคเตอร์ หรือทำไฟล์เวกเตอร์ขาย จากรูปตัวอย่างนะคะ เราสามารถใช้โปรแกรม Illustrator ในการสร้างภาพพวกนี้ขึ้นมาได้ เพราะโปรแกรม Illustrator เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ง่าย ย่อขยายไฟล์ภาพไม่แตกนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำไฟล์ AI ขายในเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นพวก Freepik เป็นต้นนะคะ 2. งานออกแบบโลโก้ เครื่องหมายการค้า ตราสัญลักษณ์ ตราสกรีนเสื้อยืด งานพวกนี้นะคะ เป็นงานที่จะต้องใช้การวาด มีการปรับแก้ไขหลายครั้งนะคะ จนกว่าจะได้ชิ้นงานที่เป็น final ดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้ Illustrator จึงตอบโจทย์ เพราะเมื่อส่งต่อเพื่อนำไปใช้งานในด้านต่างๆ ไฟล์พวกนี้สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็แยกสีได้ง่ายนั่นเองค่ะ 3. งานออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ งานออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ จะใช้ระบบสีที่เป็น CMYK ในการผลิตงานพิมพ์ และด้วยคุณสมบัติของ Illustrator นะคะ ที่เป็นเวกเตอร์ เราสามารถนำรูปภาพนะคะ เข้ามาประกอบกับตัวงานได้ ทำให้โปรแกรม Illustrator เนี่ยเป็นโปรแกรมที่นิยมใช้สำหรับงานสื่อสิ่งพิมพ์มากนะคะ อย่างเช่นงานพวกออกแบบโบรชัวร์ ใบปลิว แพคเกจจิ้ง ป้ายไวนิล หรือแม้กระทั่งงานออกแบบนามบัตรนะคะ 4. งานออกแบบแบนเนอร์เว็บไซต์ หรือแบนเนอร์ที่อยู่ใน Facebook นะคะ ปัจจุบันน่ะด้วยสื่อออนไลน์เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้น เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ Illustrator ในงานออกแบบป้ายแบนเนอร์ต่างๆได้ด้วย ซึ่งการออกแบบนี้จะเหมาะกับป้ายที่มีรายละเอียดง่ายๆ ไม่มีการใส่เอฟเฟกต์ตกแต่งอะไรภาพมากนักนะคะ เหมือนพวก Photoshop ที่มีการใส่เอฟเฟกต์เยอะๆ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ Illustrator เนี่ยในการออกแบบป้ายแบนเนอร์ได้ด้วย